ในขณะที่อีกหนึ่งที่คุณผู้ชมถ้าในเรื่องของมหากาพย์โกดังโรงงานสารเคมีทั้งหลายเนี่ยอันเมื่อสักครู่คืออันแรกสุดของระลอกนี้ส่วนอันนี้คืออันล่าสุดนั่นก็คือเหตุการณ์เพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไฟไหม้มาตั้งแต่เมื่อเย็นๆวันพุธใช่ไหมฮะปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยก็30กว่าชั่วโมงนะข้ามวันสามารถดับจนไม่มีเปลวไฟแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าพอเช้าขึ้นมาถึงช่วงสายวันนี้ฮะในอาคารที่4คือเที่ยวนี้มันไหม้อาคาร4กับ5ปรากฏว่าอาคาร4ไม่มีไฟแล้วก็จริงแต่กลับมีกลุ่มควันกระจายฟุ้งขึ้นมาใหม่ฮะทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.เนี่ยตอนนี้เขาต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วเตรียมจะส่งเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิงไปฉีดโฟมดับแล้วเททับด้วยปูนขาวเพื่อไม่ให้สารเคมีเนี่ยมันไปเกิดการทำปฏิกิริยาใดๆแล้วเกิดเป็นควันปะทุขึ้นมาอีกครับ พาคุณผู้ชมไปดูนะฮะเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณจนถึงตอนนี้เนี่ยคือมันข้ามวันข้ามคืนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังโกดังเก็บสารเคมีของกลางที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเขาผลัดเวรกันเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ใช้เวลาไป 30 ชั่วโมงถึงจะควบคุมสถานการณ์ไฟไหม้ตรงนี้ไว้ได้แต่ถึงไฟจะดับไปแล้วคุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่จะเห็นชัดเลยมันยังมีกลุ่มควันกระจายฟุ้งออกมาจากจุดเดิมก็คืออาคาร 4 แล้วทีวีมันถ่ายทอดได้แค่ภาพเนาะแต่จริงๆเนี่ยเขาบอกกลิ่นเหม็นด้วยนะเหม็นแบบฉุนเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องจัดชุดผจญเพลิงใส่หน้ากากป้องกันสารเคมีแล้วก็บุกเข้าไปเอาโฟมฉีดดับไฟจากนั้นเอาปูนขาวเนี่ยครับเททับเนื่องจากว่าพวกนี้มันไม่ใช่แค่เชื้อเพลิงไม้กระดาษเม็ดโฟมแต่มันคือสารเคมีที่มันอาจจะทำปฏิกิริยากับอากาศกับน้ำกับอะไรก็ได้นะฮะทีนี้ย้อนไปเนี่ยอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าครั้งนี้ไฟไหม้เกิดขึ้นเมื่อ
ค่ะ
1 พฤษภาคมตอนเวลาเย็นๆเมื่อตอน 6:30 น.ของวันพุธที่ผ่านมาแล้วโกดังเหล่านี้ในโรงงานนี้นะมีหลายโกดังนะมี5โกดังครั้งนี้เนี่ยที่ไหม้คือโกดัง4กับโกดัง5แต่รวมทั้ง5โกดังเนี่ยมีสารเคมีเก็บอยู่ประมาณ4ล้านโลคุณผู้ชม 4,000 ตันนะแล้วปัจจุบันก็อย่างที่บอกว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วก็จริงแต่ว่ามันยังมีกลุ่มควันสารเคมียังมีกลิ่นเหม็นออกมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ยังคงต้องสแตนบายเฝ้าในพื้นที่ตลอดเวลาอยู่ ในขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภาชีก็ระดมเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะขึ้นรถกระเช้าแบบนี้ ขึ้นไปติดตั้งไฟส่องสว่างรอบโกดังทั้ง5เลยฮะนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ภาคพื้นข้างล่างถางป่าตัดหญ้ารอบโกดังเนื้อที่ทั้งหมดนี่กว่า10ไร่นะครับแล้วก็จัดชุดเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้มีคนร้ายเนี่ยลักลอบเข้ามาวางเพลิงหรืออะไรใดๆอีกทำไมต้องบอกแบบนี้เพราะว่าย้อนไป โกดังอื่นๆที่ไม่ได้ไหม้ครั้งนี้มันเคยไหม้ไปเมื่อ 29 กุมภาพันธ์
ค่ะ
แล้วสารเคมีในนั้นคือของกลางที่มีคดีติดอยู่แล้วมันก็มีข้อสงสัยว่าเผาเพื่อทำลายหลักฐานหรือไม่ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีคำตอบจนถึงตอนนี้
ค่ะขณะที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะก็ไปลงพื้นที่สุ่มตรวจชาวบ้านรอบโกดังรัศมีเนี่ยไม่เกิน1 กิโลเมตร เท่าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไปสุ่มตรวจดูเนี่ย 70% ก็คือจะมีอาการแสบตาเจ็บคอจากการสูดดมสารพิษแต่ว่ายังไม่มีใครเป็นอันตรายร้ายแรงนะคะโรงพยาบาลภาชีที่อยู่ในรัศมีห่างจากโกดังเพียงแค่500 เมตรก็ยังคงหยุดให้บริการจนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกับผู้ป่วยกับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดประสานกรมควบคุมมลพิษไปตรวจวัดค่าสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องส่วนที่เห็นนี่เป็นโรงพยาบาลสนามนะคะอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดโคกม่วงที่อำเภอภาชีก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นเนี่ยเข้าไปใช้บริการตรวจ บางคนบอกว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นใช่ไหมคะ 20-30 คนที่เข้าไปได้รับบริการในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบเรื่องของสารพิษเข้าไปตรวจรักษาวันหนึ่งก็ประมาณสัก 2-3 รายค่ะ
วันนี้สภาพอากาศโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ดูแล้วปลอดโปร่งและดีขึ้นนะครับเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตไปดูในรายละเอียดเกี่ยวกับคุณภาพอากาศจากทางกรมควบคุมมลพิษต่อไปนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าคิดว่าวันนี้การเผาไหม้ที่เกิดขึ้นจากการที่มีอัคคีภัยเนี่ยนะครับได้ยุติไปแล้วนะครับคิดว่าคงจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเรากำลังจะวางแผนกันว่าถ้าเรา ทำให้สภาพดูจากสภาพอากาศที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีแผนในการกลับไปย้ายดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลภาชีในเร็วๆนี้ครับที่ดูก็คือจากการที่เมื่อวานไปสำรวจนะฮะประมาณสักถ้าเป็น 100% ก็จะมีผลข้างเคียงมีผลกระทบในเรื่องของการทางเดินหายใจแสบคอเจ็บคอเนี่ยนะครับประมาณสัก 60% นะครับแต่เป็นอาการไม่มากแล้วก็สามารถจะบรรเทาได้โดยการใช้ยาหรือไม่ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ปิดแมสป้องกันปัญหานะครับแต่คนที่มีอาการรุนแรงนั้นปัจจุบันยังไม่พบครับ
จะมีส่วนหนึ่งที่โรงพยาบาลสนามเราตั้งรับคนไข้นะครับเมื่อคืน20ประมาณ20คนเนี่ยก็จะมีมาประมาณ 2-3 คนที่มีระคายเคืองกับแสบจมูกอะไรนิดหน่อยมาให้บริการรับที่โรงพยาบาลสนามไม่มีรุนแรงในบริเวณที่ ใกล้โรงงานจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนิดหน่อยไกลๆไปก็เริ่มน้อยลง
ผลสืบเนื่องจากกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้คุณจุลพงษ์ทวีศรีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมลาออกจากตำแหน่งกลางที่ประชุมกรรมาธิการเมื่อวันก่อนใช่ไหมฮะวันนี้นักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินท่านก็บอกว่ารับทราบจากข่าวนะแล้วก็ได้เชิญคุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมาพูดคุยในเรื่องของการขับเคลื่อนงานแล้วแต่ตัวนายกเนี่ยไม่ได้พูดคุยกับตัวอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับก็ได้พูดคุยสั่งงานผ่านทางรัฐมนตรีไปอย่างไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยท่านนายกขอให้มองที่เรื่องงานเป็นหลักและให้ความสำคัญกับปัญหาที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ท่านได้สั่งการให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเข้าไปดูแลด้วย อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะฮะว่าสังคมก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะมันเกิดจากการวางเพลิงเพื่อจะปกปิดเรื่องสารเคมีหรือเปล่า ลองฟังเสียงนายกดูครับ
การว่าการกดดันข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะของฝ่าย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคำกดดันนี่หมายความว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการตามงานเป็นเรื่องของการสั่งงาน เป็นเรื่องของการให้ความ สำคัญกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมถือว่าถ้าเกิดเป็นกดดันก็คือกดดันนะครับ แต่ผมมองอีกแบบหนึ่งผมว่าเราเน้นเรื่องเนื้องานเป็นหลักมากกว่า เมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกันต่อ แล้วก็ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีสำนักกรรมค่ะบอกว่ามันจำเป็นต้องดึงฝ่ายความมั่นคงเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นการวางเพลิงในลักษณะที่แบบว่าต้องการที่จะ กบเรื่องของสารเคมีต่างๆเนี้ยค่ะมันอาจจะมีเรื่องความ
แน่นอนครับก็เมื่อวานมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ครับ ผมเชิญท่านเข้ามาในการสนทนาส่วนมากก็เป็นเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ในเชิงการป้องกันบ้างนะครับคุณผู้ชม ทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มอบนโยบายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลยนะอีกครั้งหนึ่ง คือจริงๆก่อนหน้านี้ท่านลงนามคำสั่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่ 2/2567 ไปตั้งแต่ 26 เมษายนแล้วฮะให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการระดับจังหวัด ไปไล่ตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมทุกจังหวัดเลยมีโรงงานที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า โดยเน้นย้ำนะครับว่าให้สำรวจโรงงานที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะโรงงานประเภทที่มีของเสียอันตรายหรือว่าวัตถุอันตราย แล้วก็โรงงานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชน รวมถึงโรงงานที่มีการร้องเรียนเข้ามาเรื่องของปัญหามลพิษซ้ำซาก แล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข โดยให้จัดส่งมายังกรมควบคุมมลพิษตามระยะเวลาที่กำหนดครับ